ช่วง Movie Guru Special สนับสนุนโดย Santa Fe
มาอยู่ด้วยกันต่อนะครับกับรายการ Movie Guru ของเรานะครับกับช่วง Movie Guru Special ครับกับภาพยนตร์เรื่อง Godzilla Kong The New Empire นั่นเองนะครับซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับกำกับภาพยนตร์โดย Adam Wingard นะครับรวมไปถึงเขียนบทนะครับเขียนเรื่องราวแล้วก็อำนวยการสร้างบริหารภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ เท้าความกันนิดหนึ่งครับ อย่างที่ชายพูดถึงเรื่อง Adam Wingard เขาเองนั้นกุมบังเหียนภาพยนตร์เรื่อง Godzilla versus Kong เที่ยวที่แล้ว จนทำให้โด่งดัง ถ้าเราจำฉากได้มันคือการปะทะกันระหว่างสองไททัน แต่เที่ยวนี้เป็น Godzilla กับ Kong เนี่ยต้องหันมาจับมือกัน tag team เพื่อต่อสู้กับภัยร้าย มันมีบริบทของเรื่องที่ทำให้ทุกคนงงๆ ว่าอยู่ๆ Godzilla กับ Kong เนี่ยที่มันเป็นอริกันเนี่ยมันจะสามารถมา tag team กันกู้โลกได้ยังไงอดัมวิงการ์ดเนี่ยเขาบอกว่ามันมีหนังเรื่องหนึ่งชื่อว่า They Live ของจอห์นคาร์เพนเตอร์ซึ่งในหนังเรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวของการรวมทีมของคู่ต่อสู้เพราะการเข้าใจผิด นั่นก็จะเป็นเกล็ดของไอเดียที่ทำให้อาดัมเนี่ยได้ไอเดียเนี่ยสามารถนำมาพัฒนา Godzilla Kong The New Empire ครับ
ซึ่งการจับคู่กันของ สอง ตัวละครนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Godzilla หรือว่าคองก็ตามเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ยากเลยนะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยจริงๆแล้วก็อีโก้สูงทั้งคู่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็เรียกว่าต่างขั้วกันเลยก็ว่าได้นะครับแต่ต้องมาจับมือกันแล้วก็สงบศึกกันชั่วคราวนะครับนอกจากผู้กำกับนะครับยังมีการพัฒนาตัวละครหลักด้วยนะครับแล้วก็ตัวละครที่เป็นมนุษย์ด้วยนะครับเพราะว่าจะเป็นการนำนักแสดงจากภาคที่แล้วเนี่ยมาสมทบกันในภาคนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยครับ
ใช่ครับ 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 ถ้าอยากจะรู้ว่ามีใครกลับมาบ้าง มีตัวละครอะไรที่ประกอบอยู่ในภาพยนตร์ชุดใหม่ชุดนี้นะครับ วันนี้เราสองคนมีสกู๊ปมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านไปติดตามรายละเอียดได้แล้วนะครับ กับ Godzilla Kong The New Empire นะครับ ในช่วง Movie Guru Special ครับ
ในยุคที่ความเจริญของมนุษย์มาถึงขีดสุด เราต่างยกย่องตัวเองว่าเป็นผู้อยู่สูงสุดของห่วงโซ่อาหาร จนกระทั่งเมื่อพวกมันมาถึงเหล่าสัตว์ยักษ์ครั้งโบราณ ที่พร้อมจะเปลี่ยนโลกให้เป็นสมรภูมิรบของพวกมัน ซึ่งในภาพยนตร์ภาคนี้มีมอนสเตอร์วายร้ายที่น่าจับตาถึง สอง ตัว เริ่มจากไททันวายร้ายหน้าใหม่ ที่จะมาเขย่าบัลลังก์ของสองราชันให้สั่นสะเทือนในมหาศึกครั้งนี้สกาคิงราชันแห่งฮอลโลเอิร์ธที่มาพร้อมกับขนสีแดงเพลิง และแส้กระดูกที่พร้อมจะฟาดทุกความเดือดดาลใส่ทุกศัตรูที่ขวางทางมัน มันมีกองทัพไททันลิงยักษ์ที่สามารถบงการให้บดขยี้ศัตรูให้แหลก โดยผู้กำกับอดัมวินการ์ดได้กล่าวถึงราชันทรราชสีเพลิงไว้ว่าสกาคิงเป็นวายร้ายที่น่ากลัวและร้ายกาจที่สุด มันเป็นเหมือนเงามืดที่อยู่ส่วนลึกที่สุดในใจมนุษย์ มันอดทนรอคอยวันที่จะยิ่งใหญ่ สิ่งที่ทำให้มันแตกต่างไปจากวายร้ายตัวอื่น คือการวางแผนกลยุทธ์ต่างๆ ที่เจ้าแดงเดือดใช้ในการบัญชาการกองรบของมัน อีกหนึ่งตัวร้ายไซเบิมที่จะเข้ามาทำให้กองทัพของสกาคิงแสดงแสนยานุภาพได้อย่างเต็มที่ นั่นคือไททันยักษ์โบราณที่มาพร้อมพลังน้ำแข็งอย่างชิมู ที่เคยปรากฏตัวในเกม Call of Duty ที่ได้ collaboration กับ Godzilla versus Kong โดยมีภาพวาดของไททันยักษ์ทั้งสองตัว ต่อสู้กันบนฝาผนังถ้ำ แถมมีขนาดตัวที่ใหญ่โตมากกว่าไททันอื่นๆ ที่เคยปรากฏตัวขึ้นในจักรวาล Monsterverse และที่น่าจับตามองที่สุดก็คือ การที่ชิมูนั้นเปรียบเสมือนขั้วตรงข้ามกับ Godzilla ถึงแม้ลักษณะแผ่นหลังที่มีครีบหนามงอกออกมาคล้ายกัน แต่สิ่งที่แตกต่างคือลำแสงเยือกแข็งที่มันสามารถปล่อยออกมาแช่แข็งศัตรูได้ ซึ่งตรงกันข้ามกับ Godzilla ที่ปล่อยลำแสง Atomic Breath จากการรวบรวมความร้อนภายในตัวเอง ถึงแม้ว่าภาพยนตร์ Godzilla King of the Monsters ในปี สองพันสิบเก้า และ Godzilla versus Kong ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม แต่ก็มีบางกระแสที่บอกว่าตัวภาพยนตร์โฟกัสไปที่บทบาทของเหล่ามนุษย์ที่ถูกตัดสลับไปมามากจนเกินไป ทีมผู้สร้างก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ปรับแก้ให้ Godzilla Kong The New Empire เน้นไปที่การนำเสนอการต่อสู้ของเหล่าสัตว์ยักษ์อย่างจัดเต็ม โดยที่จะเหลือทีมมนุษย์ที่คัดไว้แล้วว่าเป็นเหล่าหัวกะทิ และถึงแม้จะไม่ได้มีพลังที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็พร้อมจะเป็นทีม support ที่ใหญ่ยิ่งอย่างองค์กรโมนาช ภาคนี้พวกเขาจะนำเทคโนโลยีจากการล่มสลายของบริษัท Apex มาต่อยอดเป็นเทคโนโลยีสุดไฮเทค ไม่ว่าจะเป็นถุงมือสุดเฟี้ยวของคอง รวมถึงยาน Hollow Earth Aerial Vehicle พาหนะที่ใช้สำรวจ Hollow Earth ดินแดนลับแลใต้พื้นโลกที่เป็นบ้านเกิดของเหล่าไททันยักษ์ ซึ่งทีมมนุษย์ก็ยังคงเป็นนักแสดงคุ้นหน้าจากภาคก่อนๆ เริ่มต้นด้วยการกลับมาของหัวหน้าทีมสำรวจ Hollow Earth อย่างดรไอลีนแอนดรูสที่ได้รีเบคก้าฮอลกลับมารับบทเดิม อีกหนึ่งตัวละครที่มีบทบาทสำคัญกับเนื้อเรื่องเป็นอย่างมากก็คือสาวน้อยเจีย โดยภาคนี้เธอจะถูกรับเลี้ยงโดยดรไอลีน และตัวภาพยนตร์ก็จะเล่าถึงสายสัมพันธ์ที่เชื่อมระหว่างเธอกับคอง รวมไปถึงการเปิดเผยและพาเราทุกคนไปค้นหาคำตอบของชนเผ่าโบราณ ที่อาศัยอยู่ใน Hollow Earth อีกหนึ่งตัวละครที่ผันตัวเองจากนักพอดแคสต์ที่คอยแฉความลับของ Apex สู่การเป็นกำลังสำคัญขององค์กรโมนาชอย่างเบอร์นี่ที่ได้ไทรี่เฮนรี่กลับมาสานต่อบทเดิมที่เคยได้รับจาก Godzilla versus Kong ปิดท้ายด้วยหนึ่งตัวละครใหม่ที่ถูกเติมเข้ามาเป็นกำลังเสริมของทีมมนุษย์ นั่นคือ Trapper สัตวแพทย์คนเดียวในทีมที่จะคอยรับหน้าที่เป็นเหมือนแพทย์สนามให้แก่สองราชัน รับบทโดยแดนสตีเวนส์นักแสดงมากความสามารถจากซีรีส์ Legion
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่ สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing.
กลับมาอยู่ด้วยกันนะครับในช่วงสุดท้ายนะครับของรายการ Movie Guru ของเรานะครับในช่วง
ใช่ครับ
Movie Guru Special ของเรากับภาพยนตร์เรื่อง Godzilla Kong The New Empire นั่นเองนะครับซึ่งในช่วงนี้เนี่ยนะครับเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้เรื่องราวงานสร้างที่น่าสนใจนะครับกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับ Godzilla และก็ Kong ที่เปลี่ยนไปจากเดิมด้วยครับ
เขาบอกว่าในหนังเรื่องนี้เนี่ย Godzilla Kong The New Empire เนี่ยมันเป็นเส้นทางที่เรียกว่าไม่มีทางหนีออกจากบรรยากาศของการทั้งวิ่งเพื่อหนีกับการต่อสู้ไปด้วยในเส้นทางนั้น เพราะว่าศัตรูมันมีพละกำลังมากกว่า Godzilla กับ Kong เนี่ยร่วมมือกันเนี่ยจะสามารถต้านอยู่ได้นะ
ใช่ครับ ซึ่งการถ่ายทำเนี่ยนะครับก็ถ่ายกันในสถานที่จริงนะครับหลายฉากเลยทีเดียว รวมไปถึงพื้นที่ในหลาย ๆ ส่วนนะครับของออสเตรเลียแล้วก็โกลด์โคสต์นะครับที่พวกเขาเนี่ยไม่ได้ถ่ายทำกันมาก่อนในภาคก่อนหน้านี้นะครับซึ่งตอนนี้ครับได้เวลาแล้วนะครับกับการชมสกู๊ปพิเศษที่น่าสนใจนะครับกับ Movie Guru Special ภาพยนตร์เรื่อง Godzilla Kong The New Empire อีกครั้งในช่วง Movie Guru Special ของเราครับ
ในปี สองพันสิบสี่ บริษัทภาพยนตร์ยักษ์ใหญ่อย่าง Legendary Pictures ได้สร้างปรากฏการณ์ size big ด้วยการเปิดตัวราชันแห่งแดนอาทิตย์อุทัย นั่นคือ Godzilla ซึ่งเปรียบเสมือนประตูบานใหญ่ที่จะพาทุกคนเข้าสู่จักรวาลมอนสเตอร์ ก่อนที่ทางบริษัท Legendary Pictures จะประกาศข่าวดีกลางงาน Comic Con ว่า พวกเขาได้ลิขสิทธิ์การสร้างมอดรา โรแดน กีโดรา จากบริษัทโตโฮ ซึ่งเปรียบเสมือนใบเบิกทางสู่การสร้างจักรวาลสัตว์ยักษ์ในอนาคตมาด้วยเช่นกัน เมื่อหนึ่งราชันลุกขึ้นผงาด คงถึงเวลาของอีกหนึ่งราชันที่จะมาทวงบัลลังก์แห่งเกาะลึกลับที่เต็มไปด้วยอันตราย
That's Kong.
จึงได้เกิดเป็นภาพยนตร์ Kong Skull Island ในปี สองพันสิบเจ็ด ที่ได้จอร์แดน วอล์กโรเบิร์ตส์มากำกับภาพยนตร์ที่ถูกบรรจุอยู่ใน MonsterVerse เรื่องนี้ โดยเนื้อเรื่องเล่าย้อนกลับไปก่อนที่โลกจะรู้จักก็อดซิลล่ากลุ่มนักสำรวจได้เข้าไปสำรวจยังเกาะลึกลับ ก่อนที่พวกเขาจะรู้ว่าเกาะแห่งนั้นเป็นที่อยู่อาศัยของราชันลิงยักษ์อย่างคอง พวกเขาจะต้องเอาชีวิตรอดจากอันตรายทั้งหลาย ก่อนจะปิดเรื่องด้วยการเปิดเผยถึงความลับสุดพีคที่ทำให้ผู้ชมรู้ว่าเจ้าคองไม่ใช่สัตว์ยักษ์ตัวเดียวบนโลก และนี่เองก็เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นอย่างเป็นทางการของ MonsterVerse จักรวาลมอนสเตอร์ยักษ์แห่งค่าย Warner Brothers ปี สองพันสิบเก้า เมื่อมนุษย์ที่เต็มไปด้วยกิเลสต้องการจะควบคุมเหล่าสัตว์ยักษ์ให้อยู่ในคำสั่ง ทำให้ราชันของเหล่าสัตว์ยักษ์ต้องกลับมาอีกครั้งใน Godzilla King of the Monsters ที่ครั้งนี้คู่ต่อสู้ของมันคือ King Ghidorah อสุรกายจากต่างดาวที่เป็นคู่ปรับตลอดกาลของ Godzilla ตั้งแต่ค่ายโตโฮ อีกทั้งยังเป็นการปรากฏตัวของเหล่าสัตว์ยักษ์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของค่ายแดนอาทิตย์อุทัย ไม่ว่าจะเป็นมอดล่าหรือโรแดน เพื่อตอกย้ำความเป็นราชันของ Godzilla ก่อนจะปิดท้ายด้วยการเปิดเผยให้เห็นว่าสัตว์ยักษ์แต่ละตัวมีผลต่อระบบนิเวศของมนุษย์ และภาพสุดท้ายที่ทำให้คนกรี๊ดกันลั่นโรง คือภาพการโคจรมาพบกันระหว่างก็อดซิลล่าและคองที่เปรียบเสมือนไฟหยุดโลก Godzilla versus Kong ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เปิดสังเวียนคู่เดือดระหว่างสองราชัน เมื่อเหล่ามนุษย์ยังคงความโลภไม่หยุดยั้ง เพราะต้องการใช้พลังของเหล่าสัตว์ยักษ์ที่รอบนี้ถ้าบงการไม่ได้ก็จะสร้างขึ้นมาเอง เป็นเหตุให้ก็อดซิลล่าของเราต้องไล่อาละวาดทำลายร่องรอยของสิ่งประดิษฐ์มหาภัยนี้ จนกลายเป็นสงครามใหญ่ฟัดยักษ์ระหว่างก็อดซิลล่าและคอง ก่อนจะเปิดเผยผู้ร้ายตัวจริง จากกลทมิฬอย่างเมกากอดซิลล่าสองราชันจึงต้องร่วมกันยับยั้งภัยพิบัตินี้ โดยในภาพยนตร์เรื่องนี้ได้อดัมวินการ์ดมานั่งแท่นผู้กำกับ นอกจากภาพยนตร์แล้ว ทางสตูดิโอ Legendary ก็ยังได้ทำการร้อยเรียงเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกันผ่านซีรีส์ Monarch Legacy of Monsters ออกฉายตอนแรกช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม โดยที่ครั้งนี้เรื่องราวจะถูกเน้นไปที่องค์กร Monarch องค์กรที่คอยสอดส่องดูแลเหล่าสัตว์ยักษ์ โดยผ่านไทม์ไลน์ต่างๆของจักรวาล Monsterverse เปรียบเสมือนการอุดรอยรั่วของจักรวาลนี้เพื่อให้ Monsterverse กลายเป็นจักรวาลสัตว์ยักษ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ร่วมฉลองทศวรรษแรกแห่งจักรวาลสัตว์ยักษ์ด้วยภัยคุกคามใหม่ที่ร้ายกาจยิ่งกว่าเดิม ซึ่งหมายจะทำลายสองราชันนี้ให้สิ้นซาก ร่วมกู่ก้องโห่ร้องให้ดังทั่วทั้งผืนแผ่นดิน ต้อนรับสองราชันพร้อมกันในก็อดซิลล่าปะทะคองสองอาณาจักรใหม่
สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing.
We thought Kong
หนึ่งภัยคุกคาม จะรวมเราเป็นหนึ่งเดียว ก็อดซิลล่าปะทะคองสองอาณาจักรใหม่ เปิดรอบพิเศษ พุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ และเข้าฉายจริง ยี่สิบแปด มีนาคมนี้
Let me fight beside you.
I'll show you the way.
I am Paul Atreides,
ทวงคืน
Duke of Arrakis!
โลกของเจ้า
Our enemies are all around us. Together, we can bury them.
ดูนภาคสอง วันนี้ในรูปแบบ IMAX Screen X โฟร์ ดี เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ดี Sigma Cine Stadium และในโรงภาพยนตร์
We believe Kong is the last of his kind.
Is that a mini Kong?
ดินแดนลับ ภัยคุกคามใหม่ก็อดซิลล่าปะทะคองสองอาณาจักรใหม่ เปิดรอบพิเศษพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ และเข้าฉายจริง ยี่สิบแปด มีนาคมนี้